เห็นไหมล่ะยังไม่มีน้ำชูเลย
เปิดน้ำบ้าง
เอา
เอาละครับผม ดู ดูครับ สวัสดีครับ
พวกเราช่องพลายทองคำนะคะ
ครับผมยามเช้าๆโอ้สายๆหน่อยนะ
ไม่เช้าแล้ว
<laughs> ทำไมถึงว่าไม่เช้า ฮะมันเป็นไงถึงว่าไม่เช้า
มันจะเที่ยงแล้วพี่ทอง
มันจะเที่ยงแล้วจะมาทำอะไรครับ ปอมฮะไหนขี่ จะมาขี่พี่ทอง
ไม่
สวัสดีพ่อแม่ซีที่เคารพทุกท่านทุกคนนะครับผม ตอนนี้เราก็หลังจากทำความสะอาดอยู่ที่บ้านให้น้องดาวเรืองเสร็จแล้ว เราก็เดินทางมา
โอ้ใจเย็นๆ
ดูแลทำความสะอาดให้พี่ทองหลังจากเราเดินทางไปรับน้องดาวเรืองมานะครับผม เป็นเวลา3 วัน 4 วันนะครับดูขยะพี่ทองนะครับผมกินแล้ว แม่หน่อยอยู่บ้านไม่ดูแลเลย ผลกรรมก็เลยตกมาถึงกระปอมน้อย
ถึงพ่ออะไร
โอ้น่ารักที่จะต้องรับผิดชอบงานนี้นะครับผม
ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ทำไมจะไม่ใช่
ก็ไม่ใช่
ก็มอบให้กระปอมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาพี่ทองไป อาบน้ำถูเสาหลังจากไม่ได้หลายวันแล้วก็ ตรงนี้เดี๋ยวยกหน้าที่ให้กระปอมน้อยเลยนะครับผมแล้วเรามาลุ้นดูว่า จะทำเสร็จไหมนี่หันหน้ามานี่ดิ
ยกให้พ่อเลยให้นางเถอะอย่ามามั่ว
จะทำเสร็จไหมนี่วันนี้นี่ถามก่อน
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้หรอก
ทำไมถึงว่าไม่รู้
ก็ไม่รู้นะสิ
นะครับเดี๋ยวหน้าที่นี้ เป็นหน้าที่ของกระปอมน้อยนะครับผม ยกให้กระปอมน้อยเลยเสร็จไม่เสร็จวันนี้ทั้งวันรับผิดชอบคนเดียวนะครับเพราะว่าแม่หน่อยไปโรงเรียน ไปช่วยออนไลน์การทำบุญ <coughs> บวชนาคช้างบ้านตากลานะครับผม ก็เลยที่แรกแม่หน่อยว่าจะอยู่ช่วย กระปอมน้อยตรงนี้พอดีมีตรงนั้นก็เลยไปหน้าที่นี้ก็คือกระปอมน้อยรับไปเต็มๆคนเดียวนะครับผม ก่อนที่เราจะ มาทำความสะอาดเอาพี่ทองไปอาบน้ำทำนู่นทำนี่ เดี๋ยวเรา มีของฝากให้พี่ทองหน่อย มีอะไรนะปอม
กล้วยค่ะ
มีกล้วยให้พี่ทองหลังจากเราไม่ได้อยู่หลายวันคิดถึงดูพี่ทองจุบแล้วจุบอีกนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามครับผม นะครับนี่เราเอากล้วยมาฝากพี่ทองหน่อยนะครับผมหลังจากไม่ได้อยู่ด้วยกันหลายวัน คิดถึง เป็น
สองบอก
จัดการ
ได้กินของหวานอีกแล้วไม่ได้กินหลายวัน
เฮ็ด หลังจากว่าเรา ไม่ได้อยู่หลายวันนะครับไม่ใช่ว่า ได้ใหม่แล้วจะลืมเก่าไม่ใช่นะครับแต่เราก็ยังรักแล้วก็เป็นที่หนึ่งในดวงใจเหมือนเดิมสำหรับพี่ทองนะครับผม ก็ยังแม้จะไปหลายวัน การตกมันก็เหมือนเดิมก็ยังจำเราได้เหมือนเดิมนะครับพี่ทอง
เคี้ยวหน่อยพี่ทอง
ไป คิดถึงกันหรือเปล่าไม่ได้อยู่หลายวันคิดถึงกันหรือเปล่าครับ น้ำมันที่ขมับไม่ไหลแล้วครับออกแต่ที่ คิ้วอย่างเดียว
เดี๋ยวสงสัยก็จะหายแล้ว ออกไปผูกในป่าก็ออกเหมือนเดิมแหละ
แต่ที่ขมับยังบวมอยู่เล็กน้อยนะครับถ้า ขมับไม่หายบวมอย่าหวังว่าจะหยุดนะครับผม อันนี้ สำหรับสูตรที่ผมสังเกตพี่ทองมาตั้งแต่มาอยู่ด้วยกันตกมันมาหลายปี สังเกตมาหลายปีก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าขมับยังไม่หายบวมนี่ ถึงหายแต่ถ้าได้ออกไปแห่งานได้กินดี ก็ตกอีกเหมือนเดิมแต่ถ้าขมับยุบไม่มีแล้ว รับรองได้แน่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 ดูขโมยแล้วขโมยแล้ว
ดู
ขโมยแล้วขโมยแล้ว
เห็นเรือสองวิวไม่ป้อนให้รีบหมดเนาะ
อย่าพี่ทองอย่าใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
สองว่าหิวแล้วรีบๆป้อนหน่อยสิ
เหรอหิวแล้วเหรออ้าวกินไปครับ กินเยอะแล้วไม่หายตกมันสักที
ก็พ่อให้กินเยอะ
ไม่ให้กินก็สงสารเนาะ
ก็ให้กินน้อยๆไม่ต้องให้กินกล้วยหรอกเนาะ
ไม่ให้กินได้ไงมีแล้วก็ต้องให้กินครับ อึ๊บถอยไป กล้วยของเราก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไป ก็จะเป็นหน้าที่ของกระปอมน้อยผู้ดูแลทำความสะอาด ที่อยู่ให้กับพี่ทองนะครับผม ว่า วันนี้จะเสร็จหรือเปล่า ใช่ไหมกระปอม เดี๋ยวดูหน้าคนจะทำงานกันครับดูหน้าคนจะทำงาน บอกว่าจะให้ทำงานไม่ยิ้มเลยหน้าบูดเลยครับบอกว่า ขอเงินหน่อยถ้าจะได้เงินในยิ้มยังไง นี่ <laughs> หน้าโอ้นั่น หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเวลาขอเงินแล้วได้เงินก็จะประมาณนี้แต่ถ้าเวลาให้ทำงานก็อย่างนี้ครับนี่ดู <laughs> เขาบอกว่าถ้าเป็นภาษา พื้นบ้านเราเขาบอกว่าหน้าตา บรับแขกคุณ <laughs> เดี๋ยวเราไปทำงานกันครับ ครับหลังจาก ตอนที่เราจะพาพี่ทองไปถูไปขยับต้องขยับพี่ทองออกก่อนให้กระปอมน้อยทำความสะอาดนะครับเพราะว่าถ้าพี่ทองไว้ คงยากแน่นอนเอาพี่ทองออกก่อน เดี๋ยวเราจะถอดปลอกงาครับปลอกงาที่ใส่ นี่ไว้จะเอาพี่ทองไปถูเสา ขัดเนื้อขัดตัวบ้างนะครับ หลังจาก ยุงกัดมาหลายวันป่านนี้คันเนื้อคันตัวแล้วนะครับไม่นี่สักทีตรงนี้ก็จะเอาไป ได้ถูบ้าง เราจะได้สบายตัวนะครับ ดูผู้จัดการเราครับ ไม่เจอรายวัน ไปไหนตามเลยครับไม่เจอรายวันเจ้าลงบอกหนีไปไม่ให้ไปเที่ยวด้วยกระปอมน้อยไม่เอาไปเที่ยวด้วยครับ เลยตามติดเลย
อ๋อไปเที่ยวจะไปอยู่ไหนล่ะ
ฮะ
เนาะลุง
อยู่บนรถนะ
อยู่บนรถ ลุงเห็นน้ำทะเลก็จะโดดลงน้ำเลยบ่ลุง
นี่นะครับผมดูงา ถ้างาที่เราใส่แล้วแห้งไม่โดนน้ำมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเหมือนทุกทีที่เราไปถูเราไม่ได้ถอดออกแล้วเอามา มันหมกน้ำไว้มันจะขึ้นรานะครับขึ้นรา ทำให้งาเสียได้นะครับ
ดงอยากอาบน้ำกับพี่ทองไหมเหรอไม่ได้อาบหลายวันแล้วเอง
เดี๋ยวให้ความจัดการ
เดี๋ยวค่อยอาบ อีก3 วัน
กินออกเลยจะ
เด็กหมุนไม่ออกเนาะดึงออกบ่
ออกแล้วดินมันเข้าไปเยอะเกินดูดินเข้าไปอยู่ข้างในดิ ดู
พี่ทองจะเอาดินมาถมที่คืน
พอดินเข้าไปเยอะเกินไปมันก็เลย
ทำไมพี่ทอง
ถึงยาก
จะเอาดินเข้าคืนที่ตัวเองอันนี้เหรอ ไม่ได้หรอกนะ สองรถก็ยังไม่อยู่
เอา
ดู จะได้ถูต้นไม้แล้วพี่ทอง
ไม่ออกแล้วมาเฉย
<laughs> อะไรนะหมุนไม่ออกเลย
ใครหมุนไว้ปะ
<laughs> พ่อแหละ หมุนอยู่คนเดียว น้องไอ้ทอง
เอาทองอ่ะไปข้างใน
หมุนอยู่คนเดียว
อ๋อฮะ
มองไปแล้วจะไปเข้าป่าแล้วนี่
ทองนึกว่าจะไปเข้าป่าใช่ไหม
อยากไปเข้าป่าแล้ว
รีบเลยเนี่ย เดินริ้วเลยจอยดูสงสัยคันแรงด้วยดีใจดีใจดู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 ฮะไป พึ่งใจสู้
ดีใจตัวไม่ได้ถูตั้ง4 วันแล้วเนาะ
อ้าว
5 วันกับวันนี้ได้เนาะพี่ทอง
เย้ โอ้หมุนไม่ออกกันจอย
เดี๋ยวเลี้ยวพี่ทองบอกจะถูแล้ว
โอ้ ก็คนยังทำไม่เสร็จแล้ว
นั่นพี่ทอง เห็นไหมล่ะยังไม่มีน้ำซูเลย
เปิดน้ำมา
เอา
เอาละครับผม ดู ดูครับ สุดยอดมากเลย ฉีดน้ำเข้าไปยิ่งหนักเลยทอง ทองเหยียบสายยาง
พี่ทองมีสวนโลกแล้วคันแล้ว
เห็นไหมครับบอกว่า ทองคำไม่ถูไม่ถูยังไม่เจอ ที่เรามาถูจะหญ้าข้างๆนี้พี่ทองจะ ห่วงกินหญ้านะเพราะว่าถูต้นไม้แล้ววันนี้ ยังไม่สนใจครับขอถูก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเลยทองตามสบายเลยครับ ถูไป
เอาให้เต็มที่
เอาให้เต็มที่หลังจากที่ไม่ได้ถูมาหลายวัน น่าแน่พูดเมื่อกี้เองแน่
ดูขโมยใหญ่แล้ว
แน่ถูแล้วนะ ถูไปถู แน่แน่ถูไป ถูไปลูกถูดูดีๆ ถูเลย ชมหน่อยไม่ยอหน่อยไม่ได้ครับหยุดเลย ทอง
ไม่น่าพูดเลยใช่ไหม
ใช่ทอง จะให้กินอยู่ย่านะถูแล้วถูก่อนแน่ แน่
ทองไม่สนเลยขโมยหญ้าอย่างเดียวนะคะ
แน่ แน่ โมย่าแล้วทอง
ทองพูดไม่ขาดคำ บอกแล้วอย่าพูด <laughs> พี่ทองไม่ถูเลยเห็นไหมดูสิ
โอ้ ถูไปถูเลยนะ ถูไป ถูดีๆถูดีๆแน่ ไปไป
ถูพี่ทอง
ไม่กี่นาทีแล้ว เล่นมา โอ้สงสัยพี่ทอง ยอไม่ได้ครับพอยอแล้วก็เป็นแบบประมาณนี้เลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายทองคำของเราด้วยนะครับผม ฝากทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับผมพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ เอ้าอีก นะครับพ่อแม่ FC หลังจากพี่ทองไม่ได้อาบน้ำ มา 4-5 วัน เรานำมาอาบน้ำขัดเนื้อขัดตัวเสร็จ ดูครับรูปหล่อขึ้นเยอะเลยครับตัวดำเลี่ยม สีเผือกออกชัดเจนเลยนะครับสีเผือกของพี่ทองนะครับออกชัดเจนเลยใน ไม่ว่าจะที่หน้าที่ลำตัวหรือตรงคอนะครับออกเผือกชัดเจนมากนะ ก็คงสบายเนื้อสบายตัวไประดับหนึ่งกับพี่ทองนะครับผมที่ไม่ได้อาบน้ำอาบท่ามาหลายวัน วันนี้ก็ได้อาบแล้วก็ คงจะชื่นอกชื่นใจสบายเนื้อสบายตัวไปนะครับผม ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอีกครับติดตามกันด้วยการทำความสะอาดพื้นที่พี่ทองของกระปอมน้อยของเรานะครับผม เป็นอย่างไร ดูนะครับ เป็นไงกระปอม สบายไหมครับ สบายโอเคสบายดีก็ดีแล้วครับผม
ใครว่าสบายอย่ามั่ว
ก็สบายดีทำไปเดี๋ยวพี่ทองหาเงินให้เรียนให้จบถ้าไม่ทำพี่ทองบอกไม่ต้องหาเงินให้เรียนแล้ว
อย่ามาพูดมั่วซั่วเด้อ
เปลืองเงินพี่ทองเปลืองแรงพี่ทองเฉยๆวันนี้ก็ เดี๋ยวเราไปติดตามกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ